สวัสดีครับผมเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศนะครับประจำการที่นี่สถานีความรู้ที่จะเสิร์ฟคู่กับความอร่อยกับรายการ Kitchen Science แจกแจงจากจานรายการที่จะเป็นมากกว่ารายการอาหารทั่วไปเพราะนอกจากความอร่อยที่คุณสามารถดูและนำไปทำตามเองที่บ้านได้แล้วนะครับคุณยังจะได้รู้ถึงเรื่องราวของวัตถุดิบต้นทางว่ามีความเป็นมาความเป็นอยู่อย่างไรในมุมมองของวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆครับ และวัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารได้หลากหลายครับโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยต้องขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มแกงทอดหรือที่เด็ดที่สุดเลยนะครับก็คือนำมาทำน้ำแกงขนมจีนครับขึ้นชื่อมากคงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับกับน้ำยาแกงปลาช่อนครับแน่นอนครับวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับก็คือปลาช่อนนั่นเองครับคุณแจกแจงครับคุณแจกแจงครับจับปลาช่อนไหมผมสักตัวได้ไหมครับเอ้ยไม่ใช่ฮะจัดเรื่องราวของปลาช่อนมาให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
แหมเชฟฟางพูดแบบนี้สงสัยจะหิวแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าให้ผมไปจับปลาช่อนก่อนซะแล้วเอาละครับพร้อมแล้วเราไปดูเรื่องราวของปลาช่อนลุยสวนเอ้ยลุยกันเลยดีกว่าครับแหมภาคเคิมเลยทีเดียวนะครับเชฟฟางผมนี่ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันครับโอ้ยสำหรับปลาช่อนนะครับเชฟถือเป็นปลาน้ำจืดพื้นเมืองของไทยแพร่กระจายทั่วไปตามแหล่งน้ำทุกภาคของประเทศไทยเลยแหละครับซึ่งลักษณะโดยทั่วไปของปลาช่อนเนี่ยลำตัวก็จะมีความยาวคล้ายรูปทรงกระบอกส่วนหัวเนี่ยยาวและแบนลงเล็กน้อยจะงอยปากมีความกลมมนริมฝีปากล่างยื่นยาวกว่าริมฝีปากบนมีฟันซี่เล็กๆอยู่บนขากรรไกรทั้งสองข้างส่วนครีบหลังและครีบก้นเนี่ยยาวจนถึงเกือบโคนหางเลยทีเดียวครีบหางเนี่ยก็จะมีรูปร่างกลมเช่นเดียวกันหัวและตัวมีสีเทาด้านล่างหัวและลำตัวมีสีขาวส่วนมากเนี่ยเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีขนาดประมาณหนึ่งเมตรโดยที่อยู่อาศัยที่ชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำนิ่งนะครับเช่นนาข้าวอ่างเก็บน้ำหนองบึงรวมถึงลำน้ำในคลองและแม่น้ำที่มีลักษณะไหลเอื่อยๆปลาช่อนเนี่ยก็จะกินปลาขนาดเล็กทั้งลูกกบเขียดกุ้งและแมลงก็กินเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โหข้อมูลจัดเต็มจริงๆนะครับสมเป็นคุณแจกแจงจริงๆครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำเมนูนี้กันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนนะครับเชฟคุณแจกแจงลืมบอกไปว่าปลาช่อนเนี่ยยังมีความพิเศษกว่าปลาชนิดอื่นๆอีกครับความพิเศษที่ว่านี้ก็คือสามารถแถไถตัวคลืบคลานไปบนบกเพื่อหาที่อยู่ใหม่ได้รวมทั้งสามารถหลบใต้ดินในฤดูฝนแล้งเพื่อรอฝนมาได้เป็นแรมเดือนเลยนะครับโดยใช้ลักษณะของการสะสมพลังงานและไขมันเอาไว้จึงเป็นที่มาของคำว่าปลาช่อนจำศีลนี่แหละครับ
เรียกว่าซะตกใจเลยนะครับคุณแจกแจงอันนี้แถมหรือว่าลืมครับเนี่ยแหมนี่ผมเพิ่งจะชมไปว่าสุดยอดเมื่อกี้นี้เองนะครับเอาละครับมาถึงเมนูของเราจริงๆแล้วนะครับกับวัตถุดิบต้นทาง ปลาช่อนของเราวันนี้ครับกับเมนูปลาช่อนน้ำปลาหวานพร้อมแล้ว let's go สำหรับเมนูนี้นะครับเราจะเริ่มต้นในการทำน้ำปลาหวานครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเราได้ไอเดียมาจากการทำปลาช่อนทอดกับสะเดาแล้วก็น้ำปลาหวานใช่ไหมแต่ว่าเราเอามาปรับเปลี่ยนนิดนึงครับให้เอาตัวน้ำปลาหวานนี้นะครับมาเคลือบกับปลาช่อนทอดคล้ายๆกับทานการทำไก่เกาหลีครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ เริ่มต้นนะครับเราตั้งไฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำมันนี่นะครับมาผัดหอมแดงก่อนครับ จริงๆแล้ววิธีการนี้ก็คือการทำน้ำปลาหวานธรรมดานี่แหละนะฮะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ หอมแดงลงไปครับ ตอนนี้เราก็จะผัดให้หอมแดงของเราหอมนะครับสังเกตง่ายๆครับว่าจะหอมแล้วก็จะใสขึ้นครับ หม้อแบบนี้ก็จะใช้เวลาในการทำให้ร้อนสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาติต่อด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลทรายแดงเกลือนะครับแล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูด้วยครับวันนี้เราจะเคี่ยวให้เหนียวข้นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันเคลือบตัวปลาช่อนทอดของเราเนี่ยนะครับถ้าเราทำให้มันไม่เหนียวมากนะครับมันจะทำหนึ่งคือจะทำให้ปลาช่อนของเราไม่กรอบนานนะครับแล้วสองเนี่ยก็คือมันก็จะไม่ติดตัวปลาช่อนของเราด้วยครับ สังเกตว่าจะเริ่มใสขึ้นนิดนึงแล้วนะครับแล้วกลิ่นก็จะเริ่มหอมขึ้นครับ แล้วเราก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายขาวนะครับเดี๋ยวค่อยปรับรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะ น้ำตาลปี๊บ เกลือนิดหน่อยครับ ก็น้ำส้มสายชูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรับรสชาตินะครับตอนนี้เราเริ่มเคี่ยวก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างละลาย เดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อนนะครับ อันนี้ตั้งไฟแรงนะครับรอให้เดือดนะครับนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะลดไฟลงนะครับแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวจนกว่าจะเหนียวอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับลองชิมดูสักทีนะครับว่าเป็นยังไงแล้วนะพอได้รสชาติที่เรา เข้มข้นน้อยกว่าที่เราต้องการนะครับเราก็จะพักไว้ให้ค่อยๆงวดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะออกไปรสชาติมันจะเข้มข้นนิดหนึ่งครับ โอเคถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวตัวน้ำปลาหวานของเราต่อนะครับ มาที่ปลาช่อนของเรานะครับหั่นปลาช่อนให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับที่เราคุ้นเคยกันนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอามา โรยเกลือปรุงรสชาติสักหน่อยครับ เวลาโรยเกลือก็จะ โรยสูงๆนิดนึงนะครับมันจะได้ ทั่วถึงกันนะครับไม่ลงไปเป็นก้อนๆเนาะ พลิกอีกด้านนะครับปรุงรสชาติเหมือนกัน โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับแล้วเราก็จะมาทอดปลาช่อนครับ คุณแจกแจงครับผมสงสัยครับว่าเจ้าปลาช่อนเนี่ยนะครับมีวิธีการเพิ่มจำนวนประชากรยังไงครับคุณแจกแจงจัดให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหเชฟ ผมบอกเรื่องพิเศษไปแล้วยังอยากรู้เรื่อง Exclusive ซะด้วยนะครับเนี่ย เอาล่ะครับเชฟฟังขอมามีหรือคุณแจกแจงจะไม่ให้ พร้อมแล้วก็ let's go มาฟังกันเลยสำหรับปลาช่อนนะครับสามารถวางไข่ได้เกือบตลอดทั้งปีสำหรับฤดูการผสมพันธุ์วางไข่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงตุลาคม แต่ช่วงที่แม่ปลามีความพร้อมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ในฤดูวางไข่เนี่ยจะเห็นความแตกต่างระหว่างปลาเพศผู้กับเพศเมียได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น คือปลาเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะท้องที่จะอูมเป่ง ช่องของอวัยวะเพศก็จะมีการขยายใหญ่ขึ้น มีสีแดงชมพูปนแดง ครีบท้องเนี่ยกว้างสั้น ส่วนปลาเพศผู้เนี่ยก็จะมีลำตัวที่มีสีเข้ม ใต้คางมีสีขาวลำตัวยาวเรียวกว่าตัวเมียพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เนี่ยควรมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กรัมสำหรับการสร้างรังวางไข่เนี่ยในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติปลาช่อนเนี่ยจะชอบอยู่ตามแหล่งน้ำนิ่ง ความลึกประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร โดยปลาตัวผู้เนี่ยจะเป็นผู้สร้างรังด้วยการกัดหญ้าหรือพันไม้น้ำและใช้หางโบกพัดตลอดเวลา เพื่อให้รังเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งปลาช่อนเนี่ยก็จะกัดหญ้าที่บริเวณกลางๆของรังนี่แหละครับ ส่วนดินใต้น้ำเนี่ยปลาก็จะตีแปลงจนเรียบเลยครับ หลังจากนั้นแม่ปลาก็จะเริ่มวางไข่ และพ่อแม่ปลาเนี่ยก็จะคอยรักษาไข่อยู่ไกลๆเพื่อไม่ให้ปลาชนิดอื่นหรือศัตรูเนี่ยเข้ามากิน จนกระทั่งไข่ฟักออกมาเป็นตัว ในช่วงนี้พ่อแม่ปลาก็ยังให้การดูแลพาลูกออกไปหาอาหาร แต่เมื่อลูกปลาเนี่ยมีขนาด สี่จุดห้าถึงหก เซนติเมตรเนี่ยก็จะสามารถแยกตัวออกไปหาอาหารกินตามลำพังได้ ซึ่งลูกปลาในวัยนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเรียกว่าลูกครอกหรือลูกชักครอก ซึ่งก็จะมีสมาชิกประมาณ สองพัน ตัวเลยแหละครับเชฟฟาง
ขอบคุณมากเลยครับคุณแจกแจงจัดเต็มมาให้แบบ Exclusive เลยนะครับยกนิ้วให้เลยครับตอนนี้นะครับเราก็กลับมาที่เมนูของเราต่อครับเกลือที่เราโรยไว้บนปลาช่อนเนี่ยก็ดูดน้ำออกมานิดนึงนะเราจะซับน้ำออกก่อนนะครับก่อนที่จะไปทอด พลิกอีกด้านนึงนะครับซับน้ำเหมือนกันจะทอดของให้สวยแล้วก็กรอบนี่นะครับต้อง ระวังเรื่องน้ำให้ดีครับ ตอนนี้มันร้อนมากนะฮะเราก็ สามารถช่วยด้วยการลงปลาเข้าไปเยอะๆได้ครับมันก็ทำให้อุณหภูมิมันลดลง เนื้อปลาติดกันก็พยายามแยกออกมาเบาๆนะครับเพราะว่าเนื้อปลาสุกแล้วเนี่ยมันจะแตกง่ายนะครับอย่าเรียกว่ายุ่ยนะครับพยายามให้ทุกอย่างห่างกันไว้นะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับปลาช่อนของเราก็กำลังพักนะครับกรอบได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอากระทะอีกใบหนึ่งมานะครับ รอสักครู่ครับให้ปลาช่อนของเราเนี่ยมันคายไอน้ำออกมาให้มันกรอบมากยิ่งขึ้นนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในกระทะนี้ตั้งไฟนะครับไม่ต้องแรงมาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวน้ำปลาหวานเนี่ยครับมาคลุกกับตัวปลาช่อนให้เคลือบสวยงามครับค่อยๆย้ายปลาช่อนของเราลงมาครับ อย่างที่บอกครับว่านี้เป็นวิธีการทำเหมือนไก่ของเกาหลีเลยนะไก่กรอบไก่ทอดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่เราเอามา ดัดแปลงให้เข้ากับอาหารไทยของเรา เรียบร้อยแล้วนะครับค่อยๆตักนะครับอย่าใส่ทีละเยอะๆนะเพราะเดี๋ยวจะแฉะเกินไปนะครับ เราก็จะ ค่อยๆคลุกนะครับให้เคลือบ อันนี้ต้องรีบทำแล้วก็รีบเสิร์ฟเลยนะครับถ้าทิ้งไว้นานปลาช่อนของเราก็จะไม่กรอบนะแค่นี้นะครับที่เราต้องการนะให้เคลือบให้เนื้อปลาช่อนของเราเนี่ยเงาสวยนะครับแล้วก็มีน้ำปลาหวานเคลือบทั่ว แค่นี้นะครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้วเงาเงา อ่ะเดี๋ยวผม ขอชิมชิ้นหนึ่งก่อน กินนะครับเวลากินผมจะ ใส่ปลาช่อน ทำเป็นคำนะครับแล้วก็เอาสะเดานะครับที่เราลวกแล้วมาใส่สักนิดนึง ตามด้วยหอมแดงเจียว แล้วก็พริกนะครับพริกทอดนี่และสุดท้ายครับเราก็จะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับแหม อืม เข้มข้นแซ่บครับมาเรามาลงจานดีกว่าครับ เสิร์ฟพร้อมสะเดานะครับ แล้วก็โรยด้วยหอมแดงเจียวครับแล้วก็ พริกทอด สุดท้ายนะครับเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาช่อนนะครับจัดได้ว่าเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญของบ้านเราเลยละครับเนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดและเป็นที่นิยมรับประทานมากครับนิยมนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูครับต้มยำปลาช่อนปลาช่อนทอดห่อหมกปลาช่อนหรือถ้าคุณไปแถวสิงห์บุรีเนี่ยนะครับเค้กปลาช่อนเนี่ยถือได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดไปแล้วล่ะครับดังนั้นนะครับเรามีของดีอยู่ในธรรมชาติอยู่ในแม่น้ำของเรามาอย่างยาวนานเราจะต้องดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของแม่น้ำเนี่ยให้ดีเลยนะครับเพื่อให้เจ้าปลาช่อนเนี่ยได้อยู่คู่กับแม่น้ำของบ้านเราไปอีกยาวๆนานๆเลยครับ และอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนครัวโลกนะครับยังมีวัตถุดิบอีกมากมายในครัวใหญ่หลังนี้ให้เราได้แจกแจงจากจานให้คุณได้รู้กับรายการนี้ครับ Kitchen Science อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับรวมถึงอีกหลากหลายรายการของช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand Channel กด subscribe กดติดตามกดถูกใจไว้ทุกช่องทางเลยนะครับรับรองได้ครับว่ามีรายการสนุกๆให้ความรู้และดูง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนครับวันนี้ผมเชฟฟางลาไปก่อนครับสวัสดีครับ